พี่น้องครับน้ำท่วมอีกแล้วนะครับ ปีนี้ ในรอบหลายปี เนี่ยครับผม นี่น้ำจากมวลน้ำปายนะครับผม ดูเพื่อนๆน้ำ มีปริมาณเยอะมากนะครับผม
มาแต่เมื่อวานโหนะ
เป็นพื้นที่บริเวณกว้างมากปกติตรงนี้หน้าร้อนมันจะ น้ำมันก็จะกว้างแค่ประมาณ3 เมตรไม่เกินนะครับผม ตอนนี้กว้างเป็น 20-30 เมตรแล้วนะครับผม แล้วฝนก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเนี่ย ผมบริเวณกว้างในรอบหลายปีเลยนะผม นาฝั่งนู้นก็ไปหมดแล้วนะเนี่ย ก็ฝากถึงพี่น้อง ชาวภาคกลางภาคใต้นะผมระมัดระวังนะผมป้องกันไว้ดีๆนะ เนี่ยเป็นแผ่นน้ำไปหมดแล้วครับผมซึมมา เนี่ย ใกล้จะถึงถนนแล้วเนี่ยถนนอยู่ตรงนี้เอง มีสิ่งปฏิกูลขอนไม้ก้อนหินลอยมาเยอะแยะไปหมด เป็นห่วงนะผมเป็นห่วงพี่น้องชาวภาคกลางภาคใต้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆตรงจุดนี้ก็เหมือนกันนะครับเมื่อก่อนก็ ตรงนี้จะเป็นนา ข้าวแล้วก็ข้าวโพดนะครับอย่างเช่นตอนนี้เห็นไหม ท่วมไปหมดแล้วนะตอนเนี้ย ดูครับ นี่ที่นี่คืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม เนี่ยนาก็ จะมิดแล้วนะผมเนี่ย แล้วก็ในสวนข้าวโพด ข้างล่างเนี่ย สวนข้าวโพดนะคือต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือตรงเนี้ยเป็นนาบริเวณกว้างมากนะผมแต่ว่าน้ำคุมไปหมดแล้วคือท่วมไปหมดแล้วนะผม คือน้ำมันจะอยู่ตรงนู้นนะครับตรงที่มีเนี่ยเขาเรียกว่ามีต้นไม้เรียงอยู่แถวนั้นอ่ะ คือผมเคยมาหาปลาตรงนี้ครับผมมาดำน้ำยิงปลานะผม คือผมจำได้ผมจอด แถวเนี้ยตรงกระท่อมแถวเนี้ยแล้วก็เดินเข้าไปนี่ลึกมากนะครับไกลมากเลย คือเป็นพื้นดินเป็นนาเนี่ยครับผม แต่ตอนนี้คือ น้ำล้นมาจากข้างในข้างบนนู่นนะผม ตอนนี้ท่วมหมดมีนก เต็มไปหมดนะครับนกกระยางเอ่ยนก นางแอ่นนะมันเล่นน้ำอะไรเงี้ยครับหาแมลงกินนะ อันนี้ครับ บริเวณกว้างมาก ก็เอ็นดูสงสาร พี่น้องชาวนาเนาะผมชาวไร่นะที่ ผลผลิตนะครับผมโดน เล่นงานไปหมดนะครับผมเนี่ย ขอนไม้เอ่ยท่อนไม้หรือว่า กอไผ่เนี่ยมาเป็นแบบเป็นต้นๆเป็นกอๆเลยนะผมมาเป็นซุงๆเลยนะผม คือมวลน้ำมันเยอะมากครับ ภาคใต้ภาคกลางนะเตรียมรับมือไว้ดีๆนะผมยังไงก็ เป็นห่วงเนาะผมเพราะว่าตอนนี้ วิกฤตนะผมน้ำท่วมนะผม คือก่อนที่น้ำตัวนี้มันจะไปก็ท่วมอยู่แล้วนะครับผม เขาภาคกลางภาคใต้นะ ยิ่งไปเจอลูกนี้เข้าไปนี่คงจะ เยอะมากเลยนะ